เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ ยังคงพามาชมชอบชิมกับสุดยอดอาหารญี่ปุ่น ในกรุงเทพมหานครอีกร้านหนึ่งก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นซูมาที่โรงแรมเซนต์รีจิสถนนราชดำรินะคะ ซึ่งก็บรรยากาศน่านั่งสบาย แล้วก็บรรยากาศนี่เรียกภาษาวัยรุ่นชิลๆมากเลยเนี่ยนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากบรรยากาศที่น่าสนใจของร้านซูมาแล้วเนี่ยเรื่องของอาหารซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โด่งดังของร้านซูมาไปทั่วโลกก็คือเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบนั่นเอง เนื้อวัวที่นี่จะเป็นเนื้อวัวสดเขาเรียกว่าเนื้อวากิวนะคะ สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย ถ้าเป็นเนื้อหมูก็จะเป็นเนื้อหมูดำคุโรบุตะ ซึ่งก็จะให้ความสดแล้วก็ความนุ่มความสะอาดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่นี่จะเน้นเรื่องของการคัดสรรมาเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันสำหรับเมนูแรกของร้านอาหารซูมานะคะ ว่าที่นี่เขาแนะนำอะไรเป็นเมนูเอกของร้านซูมากันบ้างค่ะ
ตอนนี้ผมจะทำเมนู pork skewer ที่ซูมาเรามี standard ก็คือเลือก product นะครับ ฉะนั้น product ที่เราใช้วันนี้เป็น CP คุรุโบตะนะครับคุรุโบตะนี่เป็นหมูดำซึ่งต่างจากหมูธรรมดายังไง ต่างกันตรงที่ว่าเขามีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อหมูมากกว่าคุรุโบตะเนี่ยมีตำนานก็คือเขาเริ่มค้นพบที่ประเทศอังกฤษนะฮะเบิร์กเชียร์เสร็จแล้วในนี้ศตวรรษที่ 18 เนี่ยคนอังกฤษเขาก็ไปให้จักรพรรดิของญี่ปุ่น พอไปที่ญี่ปุ่นปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชื่อจากหมูเบิร์กเชียร์เนี่ย เป็นคุรุโบตะซึ่งแปลว่าหมูดำนะครับ ได้กินใน sweet potato เขาเรียกมันหวานเนาะกิโลละพันกว่าเนี่ย กินเพื่อให้มีไขมันแทรกนะครับ pork belly ของคุรุโบตะนะครับ สังเกตก็จะเห็น เนี่ยจะเป็นลาย มีชั้นไขมันอยู่ ซึ่งไขมันเขาเล็กๆเนี่ยปกติถ้าหมูธรรมดาเขาจะไม่มีไขมันแทรกระหว่างที่เป็นเนื้ออยู่ด้วย ซึ่งทำให้ กินง่ายกว่ารสชาติดีกว่าไม่เหนียวนะครับ แล้วก็เวลาทำ คลุกต้มย่าง ก็จะชุ่มฉ่ำของน้ำนะมี 30% ถ้าเทียบมาเรียบร้อย จากการทำ research มา การย่างก็เริ่มจากเราใช้ pork belly เนี่ยฮะของคุรุบุตะของ CP นะครับ ก็เราต้มอยู่เอาไปตุ๋นนะครับ อยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วก็ เป็น slowly cook นะครับ ค่อยๆ cook ไปเรื่อยๆ เสร็จพอเราได้เสร็จแล้วเราก็มา portion นะครับ พอ portion เสร็จ แล้วเราก็เอามาเสียบมันเพื่อให้มันกรอบนอกและนุ่มข้างในนะฮะ แล้วจังหวะนี้เราก็ค่อยๆทาด้วยซอสไปเป็น honey sauce ค่อยๆ glaze ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกตที่เราใช้นี่เป็นถ่านไม้กงกลางนะฮะมีอุณหภูมิคงที่ร้อนสม่ำเสมอนะฮะแล้วมีขี้เถ้าน้อย เสร็จแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งไม่ปะทุไม่แตกนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อลูกค้า เพราะเราเป็นครัวเปิดนะครับ นี่โรยด้วยชิชิมิฮะพริกเจ็ดอย่างญี่ปุ่นนะครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูหมูดำ3ชั้นเสียบไม้ย่างซอสยูซุมิโซะสูตรเด็ดจานนี้จะอร่อยนุ่ม หอมฉ่ำขนาดไหนต้องมาลองชิมกันค่ะ
อร่อยค่ะ เปล่า ซอสข้นๆหวานๆหอมๆนะคะ บวกกับเนื้อหมูนุ่มๆฉ่ำเข้าไปในเนื้อหมูดำซึ่งหมูดำคุโรบุตะปกติก็นุ่มอยู่แล้ว พอ หมักกับซอสไปนี่มันก็ซึมเข้าไปในเนื้อ อร่อยมากๆรสชาติ ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆ ทานได้ทั้งสองแบบแบบทานเปล่าๆไม่ต้องจิ้มซอสหรือจะจิ้มซอสก็ได้ค่ะสุดยอดจริงๆสำหรับเมนูนี้ค่ะ
ร้านซูมายังมีเมนูสูตรเด็ดจากหมูดำ CP คุโรบุตะมาแนะนำกันอีก จะอร่อยแค่ไหนอย่างไร ต้องติดตามครัวอาเซียนวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24